พูด
สวัสดีครับ เรา
เร็วๆมาเริ่ม
โอเคกิน
โอ้ยอย่าเพิ่งรีวิวสวัสดีครับแล้วก็ให้รีวิว
เอานั้นเลยเอาสวัสดีค่ะนั่นเลย
อ่าโอเคโอเค
กิน ยำ เมนูก็มีให้แลกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น หมูยอหรือแมงกะพรุนก็มี ถ้าถามว่าที่ไหนที่ไหนวะ
มาลองสเต็ก
ที่มาลอง ก็จะมีสลัดแล้วก็สปาเกตตี้ แล้วก็ไก่ก็มีหมูก็มีเนื้อก็มีปลาก็มีอยากกินอะไรก็มาที่นี่ที่มาลอง ที่เดี๋ยวแต่ต้องเลิกอ่านแล้วนะ
รีวิวกิน
อ่ะก็ได้ แล้วเราก็จะมากิน กุ้ง กุ้งอีสาน
texture เป็นยังไง
อร่อย เรื่องกินแซลมอน
ไปอีกเมนู
ดูเนื้อให้ดูเนื้อแซลมอนแค่ กินให้ดู ใส่น้ำนะ อันนี้ยำอะไรนะไอ้ยใส่น้ำอะไรนะ รู้ว่าแบบที่ คุ้มค่าและใช้ได้
เอาอันอื่นอีกสิ
ก็รีวิวแค่นี้แหละถ้าอยาก รู้ว่ารสชาติเป็นไงก็มากินเอง ที่ไหนอ่ะไม่บอก ปีได้แหละหิวข้าว